คุณผู้ชมครับในที่สุดก็มีการเปิดตัวละครลับตัวสุดท้ายในละครสายรุ้งช่องวันสามสิบเอ็ดจากปกตินะครับเราได้ยินแค่ชื่อแต่รอบนี้จะมาตัวเป็นๆในสัปดาห์หน้าเลยนะครับเขาคนนั้นก็คือ เป็กครับเราได้เห็นด้านข้างของเป็กเราได้เห็นด้านหลังของเป็กกำลังเดินเข้าบ้านหรูหลังหนึ่งยังไม่เคยเห็นหน้าชัดๆใกล้ๆดินจัดให้ครับนี่คือเป็ก เป็กเป็นนักแสดงชาวไทยที่เคยมีผลงานมากในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดก็ไปโด่งดังอยู่ที่ต่างประเทศมีแฟนคลับเยอะมากทั่วเอเชียเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ครับน่าจะมีคนจ้างงานเขาเขาก็เลยกลับมาถ่ายงานที่ไทยครับงานเยอะครับต้องอยู่หลายวันเลยทีนี้การกลับมาของเป็กเนี่ยดินว่าน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญอย่างมากกับพงศธรน่าจะทำให้พงศธรอึ้งเก็บทรงไม่อยู่และอยู่ไม่เป็นสุขครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามเลยโดยเฉพาะสองประเด็นใหญ่สำคัญในการกลับมาของเป็กนะครับเพราะถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับน้องแจ๊คจารุพงศ์ผู้ที่แสดงเป็นเป็กเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่า เป็กเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ เขาเป็นนักแสดงชาวไทยที่เคยมีความสัมพันธ์กับเมทินีมาก่อนในอดีตอ้าว ความสัมพันธ์ที่ดินว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่เพื่อน มันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นครับซึ่งการกลับมาในรอบนี้เป็กเองก็มีจุดประสงค์บางอย่างแต่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะถ้าเกิดเราตีความอย่างที่ น้องแจ๊คจารุพงศ์ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ เป็กเคยมีความสัมพันธ์กับเมทินีในอดีตมันจะสอดคล้องกับคำพูดของเมทินีที่เขาพูดว่า เขาเป็นผู้ชายที่เป็นรักแรกของฉันเขาเป็นผู้ชายที่เป็นจูบแรกของฉันถ้านั่นหมายถึงเป็ก มันดูสอดคล้องกันมากๆเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดพงศธรหรือว่าพี่ภาครู้ถึงว่าเขาจะยิ่งแบบ รู้สึกครับ เพราะอ้าวไม่ใช่เราเหรอที่เป็นแบบผู้ชายคนเดียวที่เป็นความรู้สึกดีๆเป็นเหมือนรักแรกของกันและกันและไม่เคยลืมกันเขาจะยิ่งนึกไปถึงจดหมายที่เมทินีเขียนว่าจะเข้าวงการแล้วให้พี่ภาคเลิกยุ่งซึ่งเป็นปมในใจของพงศธรอยู่แล้วด้วยไหนจะเรื่องผู้ชายคนอื่นๆที่พงศธรกลับมาเจออีกเนี่ยการกลับมาของเป็กดินว่ามันจะมีผลอย่างมากเลยนะครับแล้วเราก็เห็นว่าพงศธรเนี่ยมีการโทรศัพท์บอกใครบางคนซึ่งอาจจะเป็นทรงยศก็ได้ครับว่าคุณรีบไปหาเมทินีนะอย่าให้เมทินีอยู่กับเป็กเด็ดขาด นี่ถือว่าว่าการกลับมาของเป็กเนี่ยน่าจับตามองในเรื่องของความสัมพันธ์ก่อนเป็นประเด็นแรกนะครับว่าเขาจะทำให้พงศธรเนี่ยอยู่ไม่นิ่ง อยู่ไม่สุข อึ้ง ติดตามกับประเด็นนี้ไปด้วยกันครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็กจะ ทำอะไร เป็กมีจุดประสงค์อะไรที่แท้จริงกันแน่ครับคุณผู้ชม สองครับคุณผู้ชมการกลับมาของเป็กในรอบนี้ถ้าเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้คุณผู้ชมดูภาพนี้เป็นภาพที่โรงแรมของแววพันธ์แววพันธ์เนี่ยต่อว่าทรงยศอย่างหนักแล้วเอาเหตุของเป็กเนี่ยเป็นเหตุผลในการไล่ทรงยศ ย้ายครับย้ายทรงยศให้ไปอยู่โรงแรมที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์ครับคือแววพันธ์เขาบอกว่าคุณนะเอาเวลางานเนี่ยไปตามคอยช่วยเหลือเมทินี แล้วคุณบกพร่องที่ไม่ไม่ไม่ยอมติดต่อประสานงานกับทีมงานคุณเป๊กที่บินกลับมาถ่ายงานและจะมาพักที่โรงแรมของเรา ฉันเนี่ยไปทำป้ายเห็นป้ายไหมเยอะแยะเลยมาต้อนรับคุณเป๊ก เราเสียโอกาสในการที่จะโปรโมทในการที่จะโฆษณาโรงแรม ไหนจะแฟนคลับที่อาจจะมาพักก็ได้ ซึ่งถ้ามองในเรื่องงานตอนนั้นดินเห็นด้วยนะว่าเออคุณทรงยศเขาบกพร่องจริงๆแต่ที่ไหนได้นี่มันเป็นแผนของแววพันธุ์คือทีมงานของเป๊กเนี่ยติดต่อมาหาแววพันธุ์ก็จริงครับแต่ว่าแววพันธุ์ดันแนะนำว่าเฮ้ยไปไปไปพักที่โรงแรมของพงศธรสิซึ่งเขารู้จักกันไงสุดท้ายพอมีการแบบเออขอบคุณกันพงศธรขอบคุณแววพันธุ์ที่แนะนำเป๊กนะแววพันธุ์บอกไม่เป็นไรเนี่ยมันเป็นแผนของแววพันธุ์ซึ่ง ตอนนั้นเมทินีพอรู้เรื่องอ่ะก็บอกว่า ทรงยศคุณทรงยศให้ฉันคุยกับเป๊กไหมฉันรู้จักนะเดี๋ยวฉันคุยให้แต่ว่าคุณทรงยศบอกเออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเพราะเขาไม่รู้ไงแต่ถ้าเกิดเมทินีได้เจอกับเป๊กแล้วถ้าเกิดมีการพูดประเด็นนี้ออกมานะดินว่ามันจะโป๊ะแตกเลยนะกลายเป็นทรงยศเขาเขาไม่ได้ผิดเลยนะอ่ามันเป็นแผนของแววพันธุ์ที่จะแยกทรงยศออกจากเมทินีให้เขาอยู่ไกลกันน่ะ มันจะกลายเป็นโป๊ะเลยนะนี่ก็เป็นสองประเด็นหลักนะครับที่ชวนติดตามแต่ว่าการกลับมาของเป๊กในรอบนี้เมื่อเขาบอกว่ามีจุดประสงค์บางอย่างเนี่ยดินว่ามันไม่น่าจะมาแบบยิ้มแย้มแจ่มใสหรือมาแบบมาดีมากอ่ะคือดินนึกไปถึงสายรุ้งเวอร์ชันเดิมนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กับตัวละครที่ชื่อว่าเดมี่ครับเดมี่รู้จักกับพงศธรและเขาเป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกันครับที่ทำให้ ความสัมพันธ์ของพงศธรกับเมทินีอาจจะ รู้สึก ยิ่งไม่ดีต่อกันมากนักแล้วเดมี่เนี่ยก็พยายามจับพงศธรแต่งเรื่องว่าไปมีความสัมพันธ์กันแต่สุดท้ายพงศธรก็ก็จับได้ครับส่วนเวอร์ชันนี้แม้ว่าจะไม่มีเดมี่แต่ดินก็นึกถึงเนี่ยแหละคุณเป๊กเนี่ยแหละ ยิ่งบอกว่าเขาเคยมีความสัมพันธ์กับเมทินีในอดีตมาก่อนแล้วเนี่ยนะครับโอ้คุณผู้ชมครับ เรื่องมันจะอีลุงตุงนางไปขนาดไหนนะครับเอาใจช่วยกับทุกๆตัวละครไปด้วยกันครับเพราะว่าวันนี้สายรุ้งยังไม่ปรากฏให้กับเมทินีได้เห็น พงศธรเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้สายรุ้งปรากฏขึ้นมาอีกครั้งฉะนั้นอย่างที่ดินเคยบอกครับรีบทำตามใจตัวเองด่วนๆครับแล้วจับตาดูเป็กให้ดีติดตามไปด้วยกันครับกับละครสายรุ้งดินชวนดูสดทางทีวีทุกคืนวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่สะดวกดูทางทีวีก็สามารถดูสดทางออนไลน์ไปพร้อมๆกันได้ทางแอป oneD นะครับและยังสามารถดูละครสายรุ้งย้อนหลังทุกตอนได้ที่แอป oneD นี่แหละโหลดฟรีดูฟรีภาพคมชัดด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับและถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบการวิเคราะห์เจาะลึกชวนดูละครไปด้วยกันในแง่มุมต่างๆคุณผู้ชมติดตามกับดินได้นะครับที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon ขอบคุณที่มาติดตามรับชมจริงครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ